Undercover when you wanna play, play stuff, smoked out, out of my mind. We just cruise around my town all the time.
When the sun goes down, the stars come out like the ghosts of yesterday.
อ่ะก็สวัสดีด้วยนะครับผมนี่ต้อนรับเข้าสู่รายการ OmKungTV CastGaming Review นะจ๊ะอ่ะก็วันนี้เราก็อยู่กับเกม Duck of the Death นะครับผมอ่าก็เกมนี้ก็เป็นเกมสำหรับ Android และ iOS นะจ๊ะอ่าก็หาเล่นกันได้นะครับผมวันนี้ผมจะผมผมก็จะมารีวิวพร้อมกับ cast ไปด้วยนะครับผมอ่านะครับอืมอ่าก็ง่ายๆฮะอ่ะก็คือง่ายๆฮะเกมนี้เราก็มีปืนลูกซองอยู่กระบอกหนึ่งนะครับผมก็ก็จะมีนกบินผ่านหน้าจอเราก็ยิงนกครับโอ้โหนะฮะอืมขึ้นมาอีกแล้วครับโอเครอครับรอครับอืมเรียบร้อยครับไอ้หนูอืมนะฮะอ่ะไปอันนี้ไม่รู้ครับอ่าอันนี้ก็ก็จะมีหมีนะลุกขึ้นมาโยนระเบิดใส่เรานะก็ยิงระเบิดอย่างเดียวนะฮะแต่ห้ามยิงหมีนะถ้ายิงหมีก็เราก็จะแพ้นะฮะนกตัวนี้ห้ามยิงนะเพราะว่าเราก็แพ้ครับอ่าง่ายๆรีวิวง่ายๆตัวนี้ครับยิงเลยครับแต่ตัวนี้มันจะวิ่งเร็วนะตัวเนี้ยตัวเนี้ยวิ่งเร็วนะครับผมอ่าไม่ได้วิ่งบินเร็วนะครับผมถ้ายิงเนี่ยก็ได้คะแนนเพิ่มขึ้นเยอะมากนะอ่ะก็ผมเล่นนี้ก็อาจจะกระตุกหน่อยนะฮะวิธี reload กระสุนนะครับผมผมแนะนำว่าให้รีเรื่อยๆฮะไม่งั้นเพราะว่าเดี๋ยวไปเรื่อยมันจะมาเป็นชุดเลยฮะนี่ฮะผมบอกแล้วมาเป็นชุดครับเออไม่เกี่ยวเจ้าไม่เกี่ยวอ่านะผมนั่นทันไหมไป reload ตอนที่กระสุนมาครับเฮ้ยตอนที่ระเบิดมาลองใหม่นะครับผมก็ตอนอันนี้คือผมเล่นเนี่ยกระตุกนะเพราะว่ากดถ่ายอยู่นะครับผมก็ลองหาโหลดกันได้นะฮะอ่า รอรอนี่อ้าวไม่โดนเฮ้ยกระตุกครับคุณผู้ชมไม่จริงก็ลองไปหาโหลดกันได้นะครับผม Duck of the Death นะจ๊ะอืมนั่นแหละเด็กดีก็ไม่มีอะไรมากนะครับเกมนี้ก็ยิงไปเรื่อยนะครับผมฮึข่วย เอาใหม่ วันนี้ผมต้องเล่นให้ได้มากกว่ายี่สิบ ฮึดฮึดอ่า ไอที่บั๊กไอที่ดำๆกระพริบกระพริบนั่นคือบั๊กนะฮะผม เฮ้ย เอาไปกิน ไอ้หนู โดนด้วย เห็นไหมขึ้นสิบคะแนนเลยครับ reload เฮ้ย เจ้าน่ะ เสือก สิบห้าแล้วคุณผู้ชม reload เร็ว เอาตรงนี้ก่อน ยิงไม่โดน มันคืออะไร โอเคนะครับผมสำหรับเกมนี้ ก็มีแค่นี้แหละครับผม วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า